จอด
โอ้หน้าหลังเลยว่ะ
เชี่ยตกใจหมดเลย ดาวหนึ่งพี่
สวยพี่ดิมตามมาดิตามมาดิ
สวยสวยดิมด้วย เอาน้ำให้ป้าหน่อย
นี่เป็นคนมา
น่าจะไปดักเหลี่ยมหลังบ้านอ่ะ
ได้อย่างมาจริงด้วย
อุ้ยจะดาวจะดาวจะดาว
พี่ไหวพี่ไหวไหวพี่ดิมไหว
ดาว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 
สวย
อุ้ยโดนหลังยิงว่ะแม่ง
พี่ระวังหลังพี่ระวังหลังพี่ดิมช่วยพี่ดิมหลัง
เฮ้ยมีคนโดดขึ้นมาดิบุ
ดาวหนึ่งพี่ <laughs> มีคนพี่ตรงผม
พี่แดกไปแล้วน้อง อุ้ยอุ้ยกูโดนยิงเนาะดีบุ
มีคนยิงนะ
บนเขาบนเขา ไม่ใช่บนเขาดิ
บนเขาเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มันอยู่ชั้นไอ้นั่นอ่ะมันผมยิงไม่ได้วะ
ตรงไหนพี่เอ็ม
ไอ้จอร์ดโดดขึ้นมาจอร์ดโดดขึ้นมาไม่ได้แล้วว่ะจอร์ดไปชุบเลย
ผมชุบให้ผมชุบให้
เดี๋ยวไม่พอ
สวยโอ้แล้วกูเกิดไกลแน่เลยแม่งกูว่าแล้วไอ้เหี้ย700 เมตรไอ้มาสีแม่มึงตลอดนะ
คุณครับ
ขอโทษก็เหมือนกัน
ที่มาอยู่ตลอด
ถ้าทีมดาวแล้วเหรอตอนจะทีมมาอาทิตย์นี้
เออไอ้จอร์ดมันเปลี่ยนเวลาอยู่น้อง
มีคนพี่
พี่ทีมมีคนเอ็มไป
ไปไปไป
กางเกงเดดไลท์ด้วยที่มันเต้นใส่จอร์ดเนี่ย
เฮ้ย
โอเคไปตามล่ามาน้อง
ไอ้ตัวนี้เหรอ
เชยตายกูตาย
อ้าว
ไป
เออเอาบ้านเอาบ้าน
ไอ้จอนเร็วจอนเร็วจอนเร็ว
ไปดีไปเลยไปเอามาใจแล้วทิ้งมาใจเลยจังหวะนี้
อ้าวแล้วกูนั่งรอนะเอกเวน
ดาวหนึ่งพี่
ไอ้กูนั่งรอแม่งเอ้ย
อ้าวตายแล้วก็ไม่บอกเป็นห่วงพี่ดีเลย
โอ้ยเม็ดเดียวครับน้องๆไม่ต้องตกใจมันหวาน
โอ้ อย่าง
มารับหน่อยมา
เจี๊ยบ
ตึง
รับหน่อยดีมารับหน่อยดีครับลูกน้อง
<coughs> แดงแดงแป๊ะสอนมาดีครับ
ใครลูกน้องมึงครับ
อ่ะ ครับรับหน่อยครับ คนเขาแล้วมารับตัว จอดจอดจอดตรงนี้ครับจอดตรงนี้ครับจอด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 ด้วย
กูจะจอดตรงนี้ครับน้อง
อ่ะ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 
เข้าวงครับน้อง
แม่งเอ้ยมงโคตรแรงพี่
เลือดกูไม่ลดเลยว่ะ
นี่หน้าผมเลยเฮียกูตาย ใจเย็นครับน้องอย่าเพิ่งยิงครับน้อง นี่ไงหัวแตกไปดิรู้จักป้าแดงแป๊ดอ่ะ
สวย
เบียมหน้าอินต้องอินต้องอิน
ลังหิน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  นี่ไงแดงแป๊ดไปดิ
สวยพี่
ทำอะไร จะแบบดักยิงฟรีเหรอ
ไอ้จอไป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 
ไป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 
อุ้ยไอ้จอมึงดูกระโปรงกูดิแตกกระพือเลยเอ้ยไม่ใช่กระโปรงกระพือ
เบียมนะ
โคตรคม
ข้างหน้าข้างหน้าเบียมอ้าว
เอามาดิเอามาดิเอามาดิน้องเอามาดิ
ของอยู่กับของอยู่
ดีนะครับ
หลังโอ้โหเอ้ย โอ้นั่งเก็บของอยู่สวยจอด
ใครยิงโอ้
จอดจิ้มเลยจิ้มเลยจอดจอดชาร์จเลย
โดนหัวโดนหัวจอร์จโดนหัว
โอเคโอเคโอเคสวย
โอ้โหจอดแดงแป๊ดเลยว่ะจอดขับรถไปชุบจอดขับ
จริงแน่
ได้ครับได้ครับ
รถไปชุบ โอ้คนเยอะคนเยอะจอดกูอยากเล่นตอนนี้
โอเค
<laughs>
เยอะคนยังเหลือเยอะน้อง
จะจุบได้มานะไม่จะมีคนที่จุบหรือเปล่า
ดิบูดิบูดิบูเหลือไอ้วอยให้กูด้วยน้อง
เหลืออยู่พี่ผมเก็บมา3 ลูกเองพี่
สวย
ถ้าไม่เหลือผมให้โดดเตะเลยพี่
โอ้ยมีคน
โอเคน้อง กูใช้ผิดคนแม่ง กูใช้ใครไม่ใช้ใช้ไอ้การเป็นชุบ มันเดินบนตู้อยู่3 รอบ พูดแต่แรกก็จบแหละ
โดนหัวจอร์จที่มันหน่อย
โอเคทีมให้
เฮ้ยมีคนวิ่งมาชาร์จผม ดาว เหลือหน้าจอร์จตัวเดียว เอามันไปไหนแล้วอะจอร์จ
มันอยู่ข้างเสาครับ
ผมยิงเออนี่ไงเห็นแล้ว ดาวจอร์จ
ไว้
โอ้โหกูโดน
เอา
G18 ฆ่าไอ้ควาย
จบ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 
กูเดินไปตรงๆแม่งกูโดนยิงเลยมันจัดกูซะหัวแตกเลย ตรงไหนวะไอ้จอร์จศพอ่ะ
ต้องเสาไฟฟ้าครับ โอ้28ไปยังอยู่28ไปยังอยู่เพียงจะแก้แค้นมันบ้าจะให้
บนเขาบอกกันนะพี่
โอ้ยจอร์จมึงไม่ให้ไอ้วอกูเลยนะไอ้เวน
มาเอาที่ผมก็ได้
โอ้กูตายยากูไม่มีน้องกูขอยากับไอ้วอหน่อยน้องขี่รถรากูหน่อยน้อง
ลงมาได้ป่ะพี่
นี่ไงตายไปแล้วไอ้เด็กเวนนั่นน่ะ
สวย นี่แหละคนฆ่าพีมอ่ะ
สวย
อู้พี่ตกเขาตายน้องพี่ตกเขาตายกูตายกูตาย
เอ้ย ข้างหน้าผมเหมือนจะมี
เอากูลงมาหามึงแล้วมึงจะวิ่งขึ้นไปทำสตีเลยครับน้อง
<laughs> คิดว่า จอดให้แล้วพี่
ไม่มียาไหน
<laughs> มาเอาพี่มาเอา
โอ้แล้วกูก็ต้องวิ่งเสี่ยงขึ้นไปอีก
เห็นไหมเนี่ยผมเก็บไอ้บอลมาศพพี่เนี่ยได้ใช้พี่ของแท้เลยเนี่ย
สวย
เอ้ยพี่ตรงนี้มี มันลงไปแล้ว แตกเลยแตกเลย
โอ้ แม่ง
โอ้ยแม่งไม่ตายวะ ดาวหนึ่งพี่ แตกพี่ เฮ้ยอย่าลาดดิครับน้อง
พี่เอ็มยาพี่เอ็มยา
แดงแป๊ดพี่ เออ
โอ้ยอะไรของกูวะตานี้ อะไรของกูวะแม่งกูโดนชาร์จแล้วเนี่ยยิงมาหน่อย
เสาไฟสองตัว
กูตายกับมันตลอดเลยวะ
ยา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 
เอาแดงแป๊ดไปไหนอะ
โอ้ยกูโดน P90 ยิงแตก
พี่เอ็ ม
มันไม่มีของเลย กูมีไอ้บอลไหมกูยังแพ้มันอีก
พี่จับภาพผมไว้พี่วันนี้มีแต่สีแดง ไหวไหมจอร์ดไหวไหม
อ้าวกระโดดทำไมดีอ่ะ เอาพี่ดิมจริงหลังอ่ะ
โคตรเจ็บ
โอ้โหไม่ยิงไม่ได้ แต่ตามจอด สวยตามเหรอ
สว ย
ไปแล้วจอร์ดตัวใครตัวมัน ไอ้บอลไม่มีด้วยแม่งเลย ใครแดงแป๊ดไปหมดแล้วอ่ะโอ้ยแดงแป๊ดไปครึ่งนึง
ไอ้ได้พี่ดีไป
สวย
ยากล่องเดียว
ใครมันสะกิด นี่ไงรู้จักปะแดงแป๊ดอ่ะ
สวยน้อง
เหลือตัวเดียวแล้วจอร์จจัดการมันเลย
ยาไม่มีเลือดเลยนะ
ไม่ต้องมีไม่ต้องมีมึงไปวางเข้าในวงก่อนจอดไป
อ้าวอยู่ข้างหลังนี่ว่ะ เอามันตายวงแล้วน่ะ
อ้าวตายหมอก
มันอยู่นอก
ไปเลยเดียว
ไอ้วาย
วงอ่ะ
เอาแชมป์เฉย
<laughs> แชมป์เฉย
แชมป์เลยคนดู
โคตรตึงอ่ะครับน้องๆดรีมบูตึงเกินนะครับก็สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไหวชิลนะฮะใครมาใหม่ฝากติดตามให้หน่อยนะ ผมยิงเป็นแดงยิงเป็นแดงเลยอ่ะทุกคนเห็นนะ